กลุ่มเครือข่ายประชาชนผู้ต้องการใช้ สาม จี จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออก และกรุงเทพมหานคร เดินทางมาให้กำลังใจคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ค่ะ พร้อมกับแสดงความไม่เห็นด้วยกับกลุ่มที่ล้มการเปิดประมูลระบบ สาม จี เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง พร้อมเรียกร้องให้ประชาชนคนไทย ให้การสนับสนุนการเปิดประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ เพื่อให้บริการ สาม จี ด้านพันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณ ประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคม หรือกทค กล่าวยืนยันกับเครือข่ายประชาชนผู้ต้องการใช้ สาม จี ว่า กสทช.ได้กำหนดหลักเกณฑ์การประมูลอย่างชัดเจน และมีการจัดประมูลถูกต้องตามข้อกฎหมาย ความเป็นไปได้ที่จะเกิดการฟ้องร้องเพื่อล้มประมูลอย่างอย่างเช่นครั้งที่ผ่านมาก็เป็นไปได้น้อยมาก และยืนยันว่าจะประมูล สาม จี ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะส่วนสถานที่จัดประมูลนั้นก็จะสรุปได้ในสัปดาห์หน้า และจากกรณีที่อายุสัญญาให้ดำเนินการให้บริการวิทยุคมนาคมระบบเซลลูลาร์หรือว่า Digital Personal Community Network หนึ่งพันแปดร้อย ที่บริษัท TrueMove ได้รับสัมปทานจากบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน กำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกและตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป TrueMove จะต้องหยุดให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่บนคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็จะส่งผลให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ TrueMove กว่า สิบเจ็ด ล้านเลขหมาย ที่ยังไม่ได้โอนย้ายเลขหมายไปยังผู้ให้บริการรายอื่น จะไม่สามารถใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ นายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศากรรมการกสทช.กล่าวกล่าวถึงนี้นะคะว่าหากผู้ให้บริการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้เตรียมมาตรการรองรับการโอนย้ายเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ใช้บริการอย่างเหมาะสม ก็จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการในวงกว้างค่ะ การหามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากการสิ้นสุดอายุสัญญาสัมปทานจึงเป็นสิ่งสำคัญ และมีวิธีการแก้ไขหลายวิธีด้วยกันนะคะ เช่น การให้ผู้บริโภคย้ายเครือข่าย เมื่อ TrueMove คืนคลื่นความถี่กลับมาที่กสทช.ก็จะต้องมีการจัดทำแผนบริหารคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพื่อที่จะนำไปเปิดประมูลใหม่ และเป็นการประมูลคลื่นในระบบ สี่ จี หรือการต่อสัญญากับเจ้าของโครงข่ายเดิม ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกสทช.ที่จะพิจารณาตามข้อกฎหมายและความเหมาะสมต่อไปค่ะ
เราจะสามารถจัดประมูลคลื่นนั้นได้ก่อนไหมเพื่อให้เกิดบริษัทใหม่มาให้บริการต่อเนื่องได้เลยหรือจะแนะนำผู้บริโภคว่าอันที่หนึ่งสำหรับท่านที่ยังรู้สึกว่าต้องผูกพันกับเลขหมาย ก่อนจะสิ้นสุดสัญญาสัมปทานท่านจะย้ายค่ายไปที่อื่นไหมเพื่อรักษาสิทธิ์เลขหมายไว้ก่อน หรืออันที่สองผู้บริโภคระบบบัตรเติมเงินเนี่ยเงินที่ยังคงอยู่เนี่ยที่ท่านยังใช้ไม่หมดพอสิ้นสุดสัญญาสัมปทานเนี่ยท่านมีสิทธิ์เรียกคืนเมื่อไหร่อย่างไร ไม่เช่นนั้นเนี่ยผู้บริโภคบางคนไม่รู้นะครับก็เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆพอสะสมหลายพันบาทเข้าพอวันสุดท้ายนึกอะไรไม่ออกเงินก็หายไปแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยท่านมีสิทธิ์ท่านมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเงินคืนตรงนี้ก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้ากันทั้งหมดครับ
ด้านนายสุภกิจวัฒนดิตนะคะผู้อำนวยการด้านการตลาดและการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มบริษัท True Corporation จำกัดก็กล่าวว่าขณะนี้โครงสร้างพื้นฐานในการโอนย้ายเลขหมายของผู้ใช้บริการไปยังโครงข่ายอื่นยังไม่มีความพร้อมค่ะจึงเป็นหน้าที่ของกสทช.ในการแก้ไขเตรียมความพร้อมส่วนนี้ส่วน True Move เองก็พร้อมให้ข้อมูลและประชาสัมพันธ์การสิ้นสุดสัมปทานนี้ให้กับผู้บริโภคโดยเร็วที่สุดค่ะ